วันนี้นะครับจะมา บอกเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวผมนะครับ ฟังชัดๆว่าสูตรส่วนตัวและหลักคิดส่วนตัวนะครับ รู้มากกวนส้นตีน รู้เยอะอย่าเสือกนะครับ อัดหลับนะครับ บอกก่อนนะครับ วิธีใครวิธีมันนะครับศรัทธาที่ไหน ทำที่นั่นนะครับ อย่าเห่านะครับฟังชัดๆถ้าเห่าดีเดี๋ยวเจอกัน นี่คือแหนบนะครับข้างหลังผมนี่คือรถที่ย้ายแหนบนะครับ หลักการของผมคืออะไรนะครับแหนบผมนะครับ จะโค้งนะครับ แบบนี้นะครับ เขาเรียกโค้งเหมือนคันธนูนะครับ เวลารถตกหลุมตกไรนะครับแหนบมันจะบานออกแบบนี้นะครับ มันจะทำให้รถนุ่มนะครับ แล้วก็นี่คือแผ่นรับบรรทุก นี่คือช่องว่างหายใจนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีช่วงยุบมันจะได้นุ่มหนึบนะครับ แล้วก็ถ้าคุณบรรทุก ให้รับดันแผ่นนี้รับขึ้นไว้นะครับ มันจะรับน้ำหนักได้เยอะสำหรับรถย้ายแหนบนะครับ แล้วก็ โช้ค ถามว่า ทำไมต้องเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วทำไมรถเดิมมันถึงโดดนะครับ หลักการมันคืออะไรทำความเข้าใจง่ายๆก่อน แหนบมีหน้าที่ดันรถขึ้น นะครับ หรือประคองรถนะครับ มันจะดันขึ้นไวลงไวเพราะมันคือเหล็กเป็นนะครับโช้ค ต้องเป็นตัวประคองนะครับไม่ให้มันขึ้นไวเกินลงไวเกินตามใจฉัน ไม่งั้นรถมันจะกระโดด กระด้าง กระเด้ากระเด้ง เหี้ยอะไรก็แล้วแต่สารพัดนะครับ ถ้าเกิด รถเดิมเนี่ย มันจะเป็นโช้คแบบนี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ มันจะขึ้นเองนะครับ มันจะขึ้นเองนะครับสำหรับ รถเดิมนะครับ มันใช้ได้นะครับเพราะเขาออกแบบมาดี แต่ มันไม่เหมาะกับที่ผมออกแบบนะครับ เพราะผมแปลงของเขาลงมาเป็นข้างล่างนะครับ เวลา ท่านตกหลุมปุ๊บนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็กลับแล้วแหนบเนี่ยเด้งกลับปุ๊บเจอไอ้นี่อีกนะครับ สวนขึ้นช่วยนะครับ กลายเป็นอะไร กลายเป็นกระโดดนะครับ เพราะแหนบก็เร็วอยู่แล้ว ยังเจอโช้คส่งเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำให้มันหนึบนิ่มสูตรผมคืออะไร ใส่โช้คเข้าไปใหม่นะครับ ซึ่งโช้คตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้แกนใหญ่ แต่น้ำค่าน้ำหนักต้องได้นะครับสิบหกมิลภายในนุ่มนวลถ้าบ้าพลังชอบกระโดดยี่สิบมิล ดูโช้คนี่นะครับ มันจะขึ้นช้านะครับ มันจะขึ้นช้านะครับ พอมันขึ้นช้าเสร็จปุ๊บไอ้นี่มันขึ้นไวเสร็จปุ๊บ โช้คมันจะดึงแหนบไว้ พอมันดึงแหนบไว้ปุ๊บรถท่าน จะไม่โดดนะครับเพราะมันไม่สวนกันขึ้นไปนะครับเพราะมันโดนโช้คดึงไว้นะครับมันเลยจะทำให้เป็นรถนุ่มนะครับและเวลากดลงเห็นไหมครับ กดลงปุ๊บ มันไม่สวนขึ้นนะครับพอมันไม่สวนขึ้นปุ๊บ มันก็ไม่ช่วยส่งแหนบ แหนบแม่งก็ดีดอยู่แล้วเจอโช้คดีดช่วยกันอีกกลายเป็นโดดนะครับหลักการง่ายๆควายๆแบบผมนี่นะคิดแต่เสือกใช้ได้นะครับ ใครจะลองเอาไปใช้ลองดูนะครับแหนบมีหน้าที่ดันโช้คมีหน้าที่ดูดหลักการนี้มันมาจากรถแข่งนะครับรถแข่งเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยปุ๊บตึ้มลงไปปุ๊บมันจะไม่ดีดขึ้นมันจะดูดแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นจนไปปลายแท็กนะครับ มันจะทำให้รถ soft แต่เมื่อไหร่ที่มันโดด มันดีดขึ้นเลยยังไงแม่งก็โดดนะครับ เพราะฉะนั้นโช้คก็เหมือนกันไม่ต้องแพงแต่ขอให้มันใช้คุ้มเงินนะครับซื้อแสนห้ามาใช้ไม่เป็นแม่งก็เหมือนขอนไม้นะครับซื้อสามพันห้าใช้เป็นมีค่ามากกว่า ขอให้คุณใช้เป็นเหมือนกันครับซื้อโทรศัพท์ไอโฟนเครื่องหกหมื่นกูเห็นแม่งเล่นแต่เฟซบุ๊กอะไร ไม่เห็นทำเหี้ยอะไรไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์ ซื้อโนเกียก็ได้อย่างนั้นน่ะสามสามหนึ่งศูนย์เพราะฉะนั้นคุณซื้ออะไรก็แล้วแต่คุณต้องเรียกจิตวิญญาณออกมาใช้ให้เป็น นะครับถ้าเกิดซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นอย่าไปซื้อมันนะครับจะได้ตังค์วันนี้ให้ความรู้แค่นี้พอ